สวัสดีท่านผู้ชมทุกๆคนด้วยนะครับก็วันนี้ผมจะพาทุกคนมาดูว่ากิจกรรมใหม่มีอะไรเข้ามาบ้าง และก็เราควรที่จะเล่นแบบไหนนะครับผมถึงจะคุ้มนั่นเองนะว่าอันไหนที่จะควรซื้อ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะครับผมก็เดี๋ยวดูการล็อกอินรายวันครับ แม่ต้องบอกว่าแทบจะไม่ให้อะไรเลยนะครับผมของสายฟรีจะเป็นฝั่งซ้ายเนาะก็ใครอยากได้ของฝั่งขวาก็ต้องเติมนะครับทุกคนแต่ว่าผมแนะนำว่าไม่ต้องเติมก็ได้ เพราะว่าของรางวัลมันยังไม่ค่อยคุ้มค่ากับเงินที่เราจะเสียไปนั่นเองเนาะส่วนอันที่สองครับ Happy Day กลับมาแล้วนะครับทุกคนก็จะเป็นกิจกรรมหมูนั่นเองที่ทุกคนแบบชอบเรียกกันเนาะในนี้ก็จะให้พวกถังกลับคืนมาค่อนข้างที่จะเยอะมากๆนะครับผม นี่ก็แนะนำว่าให้สุ่มไอตัวของไอห้าสิบแต้มนี้ให้ครบหมดก่อนนะครับผมเพราะว่ามันจะได้สุ่มถังยี่สิบถังเลยนะครับผมไอตัวของเจ็ดสิบอ่ะมันสุ่มแค่สิบห้าถังแล้วก็ตัวของหนึ่งร้อยแต้มอ่ะมันสุ่มแค่สิบถังซึ่งมันจะมาพร้อมกับอาวุธแดงอาวุธแดงไม่ได้ดีขนาดนั้นครับบอกได้เลยว่าไม่มีใครใช้แล้วอาวุธสีแดงที่อยู่ในนี้นะครับผมไม่มีชิ้นไหนที่ตอบโจทย์หรือว่าใช้ยาวๆได้นะครับส่วนอันที่เป็นห้าสิบนี้ก็ถึงแม้ว่าจะเป็นแค่อาวุธส้มแล้วก็เก็บไว้มาอัพอาวุธได้ข้อแบบประเด็นหลักที่เราต้องการก็คือ ถังเลยครับผมยี่สิบถังนั่นเองเพียง แค่นี้ยังไม่พอครับถ้าเรากดสุ่มครบตามจำนวนครั้งเนี่ยครบห้าร้อยก็จะได้เพชรกลับมาครับผม หนึ่งพัน ได้อีกสี่สิบถังกับ สองพัน เพชรแล้วก็ หนึ่งพันห้าร้อย ครับนี่ ได้เป็นแพ็คไอตัวของแพ็คเขียวนะครับผมที่เป็นหัวกะโหลกสีม่วงนะครับก็คือธาตุพิเศษนะครับแถมยังได้กล่องหกดาวมาอีก สองพัน แต้มครับผมนี่กล่องเก้าดาวบวกกับ แพ็คสีทองครับแล้วก็ สองพันห้าร้อย แต้มได้หีบสิบดาวกับคัมภีร์เลือกตัวละครครับผมซึ่งในคัมภีร์นี้ก็จะมีอัปเดตโรบินนิวเวอร์เข้ามาแล้วนะครับผมจะเป็นอัพตัวใหม่ล่าสุดเข้ามาเลยก็คือโรบินเนาะไม่ใช่ตัวใหม่ล่าสุดที่เข้าสู่เกมนะครับใหม่ล่าสุดของคัมภีร์นี้นะครับผมก็คือโรบินนิวเวอร์นั่นเองเนาะ ครบ สามพันสามร้อย ครับนี่ ได้หีบสิบดาวสองอันนะครับผมแล้วก็ไอตัวของคัมภีร์เลือกตัวละครสายพิเศษครับผมซึ่งตัวใหม่แบบล่าสุดก็จะเป็นเลลี่นะครับผมที่อัปเดตเข้ามาเดี๋ยวสักพักหนึ่งก็น่าจะเป็นตัวของคุมะแล้วนะครับผมที่จะอัพเข้ามาในนี้เนาะส่วนอันนี้ก็แนะนำว่าให้แลกเป็นไอตัวของถังเหมือนเดิมก็ได้ซึ่ง เหมือนมันจะเพิ่มราคานะครับทุกคนแต่ก่อนมันจะเป็นยี่สิบหรือสามสิบนี่แหละแต่ว่ามันได้ทีละสามถังแต่ว่ามันเพิ่มเป็นห้าถังก็แนะนำว่าต้องใส่ถังเหมือนเดิมนะครับทุกคนเพราะว่าถังน่าจะคุ้มค่าที่สุดแล้วเพราะว่าอันอื่นแพงมากครับหรือแบบใครขาดสิบดาวไม่มีก็แลกสิบดาวได้นะครับแต่ว่ามันแลกได้แค่สามครั้งเท่านั้น แล้วก็แล้วก็อาวุธเทพล่ะ สองพัน กับ หนึ่งหมื่นห้าพัน ห่อ หนึ่งหมื่นห้าพัน นี่ก็น่าจะไม่พอไม่พอไม่เท่าไหร่ครับทุกคนโดนลบด้วยนี่คือประเด็นหลักครับก็คือแบบเราหาไม่ทันอย่างนี้เรียบร้อยครับผมโดนลบไปนั่นเอง ไม่ไหวเลยจริงๆ อันนี้ก็จะเป็นการใช้เพชรซื้อนะครับ ก็แพงมากครับ ในนี้ไม่มีอะไรคุ้มเลยนะ คือผ่านได้ต้องผ่านนะครับ ส่วนอันสุดท้ายเติมเงินครับทุกคน ใครสนใจไหนก็เติมอันนั้นเลยเนาะ เดี๋ยวเราไปดูอีเวนต์ข้างในกันครับ ผมว่ามันจะมีอะไรบ้างเอ่ยที่น่าสนใจครับ ซึ่งไอ้พวกเติมเงินต่างๆเนี่ยผมได้กดดูหมดแล้วก็ค่อนข้างที่จะถามว่าดีไหมก็ดีครับ แต่ว่าไม่ได้คุ้มอะไรขนาดนั้น เดี๋ยวรอมันมีกิจกรรม flash sale หรือว่าแบบวันพิเศษมาให้เราซื้อนั้นก็น่าจะดีกว่านี้ครับผมวันที่สิบเดือนสิบนี้ก็น่าจะมี flash sale เข้ามาครับ ทั้งเติมเงินแล้วก็ร้านพิเศษนะครับ ยังไงก็เดี๋ยวรอดูตอนนั้นละกัน One Piece Box Set ครับ ช่วงนี้ใน One Piece Box Set นี้ไม่มีอะไรน่าสนใจเลยนะครับทุกคนข้างบนก็ไม่มีอะไรเลย ส่วนข้างล่างมันจะมีกล่องเขียวมาใหม่ในกล่องเขียวนี้ จะสุ่มครับเป็นของเอาไปแลกอาวุธนะครับผมเป็นร้านค้าที่ใช้แลกอาวุธ แล้วก็มีเพชรด้วยมีไอตัวของแต้มฮีโร่โซนี้ด้วยนะครับผมถามว่าคุ้มไหมส่วนตัวผมมองว่าไม่คุ้มนะแล้วก็ไม่อยากแนะนำให้ทุกคนซื้อด้วยนะครับผมห้ากล่องมันเป็น สามพัน เพชรเลย เราเก็บเพชรไว้เล่นกิจหน้าก็ได้นะครับผมเพราะว่าไม่คุ้มนะครับกิจนี้ผมบอกได้เลยว่าไม่คุ้มครับมีกิจกรรมใช้เพชรไหมมีอยู่นี่หว่าเดี๋ยวพามาดูแวะดูกิจกรรมใช้เพชรก่อนนะครับ กิจใช้เพชรนี้ห้าร้อย หนึ่งพัน เหมือนเดิมเนาะทุกคน สองพัน กับ สี่พัน ก็ได้มารวมแปดถังโหน้อยเกิน แปดพัน เป็นตัวของแครอทเหมือนเดิมครับ หมื่นห้า ไอตัวให้เหมือนเดิมนี่ว่า หมื่นห้า โดฟา สามหมื่น เป็นชอปเปอร์ หกหมื่น ก็โรบินสินะปั๊บข้อมูลเดิมเป๊ะทุกคน แสนหนึ่งแสนห้าแสนแปดเป็นคุมะสองแสนหนึ่งเป็นเลลี่โอ้โหดูสองแสนเจ็ดสามแสนอาวุธอย่างกากเลย ก็สัปดาห์นี้ก็พยายามไม่ต้องใช้เพชรก็ได้นะเพราะว่ามันไม่ค่อยจะมีอะไรคุ้มค่าเลยนะครับทุกคนเพราะว่าผมอยากแนะนำให้ใช้ดันให้ถึง หกหมื่น เวลาที่จะใช้นะมันถึงจะได้ของที่คุ้มกลับมาถ้าใช้ไม่ถึงนี่แบบโหของรางวัลแทบจะไม่ดีเลยเพราะฉะนั้นก็ ข้ามไปเลยครับ One Piece Box Set ไม่ต้องซื้อไอหีบเขียวเนี่ยเราจะได้รับจากการสุ่มถังหรือว่าอะไรเนี่ยหลายๆอย่างอยู่ก็เอาจากตรงเนี้ยไปเสี่ยงดวงก็ได้นะครับทุกคน และก็มันจะมีทั้งนี้มีทั้งหมูแล้วก็มีทั้งแบบกิจกรรมเอาอาวุธด้วยนะครับผมสามสิบ สี่สิบ ห้าสิบเหมือนเดิมครับหกสิบแพ็คเขียวแต่ว่า แปดสิบแล้วก็เหมือนเราจะโดนกักของนะครับทุกคนกักของหมายถึงยังไงก็ปกติมันจะเป็นแพ็คส้ม ซึ่งตัวต่อไปที่จะเข้านี้ไม่ว่าจะเป็นตายเหี่ยวเอยหนวดขาวเอยหนวดดำเอยเป็นตัวสายพิเศษทั้งนั้นถ้ามันเป็นแพ็คส้มเราก็มีโอกาสที่จะเอาแพ็คส้มนี้ไปสุ่มหาตัวละครใหม่ได้แต่ว่าทางเกมมันโยนเป็นตัวละครมาแทนเลยทำให้เรานั้นจะสะสมแพ็คส้มได้น้อยลงนะครับผมแหมเหมือนมันจะรู้ว่าเราต้องการแบบ หาแพ็คส้มไปเปิดกันนะครับผม มันเลยโยนเป็นตัวของเลลี่มาให้ครับ แล้วก็ตอน หนึ่งร้อยห้าสิบ ก็ยังเป็นคุมะเหมือนเดิมครับผม ซึ่งถ้าถามว่าคุ้มค่าที่จะสุ่มไหมผม ส่วนตัวผมยังมองว่าคุ้มอยู่นะ เราได้ทั้งหมูกิจกรรมเดินแบบ ไปแลกของอาวุธนะครับผม แล้วก็ได้ทั้งหีบมาสุ่มนะครับผม ส่วนไม่ได้แพ็คส้มก็ไม่เป็นไร เพราะว่าถังเราก็ค่อยหาใหม่ก็ได้นะครับทุกคน ส่วนสุ่มโดยใช้แก้ว ก็จะเป็นปั๊บปั๊บปั๊บเหมือนเดิมไหมห้าสิบห้าสิบเรียบร้อย ครั้งที่สี่ร้อยนี้เหมือนจะโดนลดหรือเปล่าทุกคน หรือว่าผมจำผิดหรือมันให้แค่ห้าสิบเหมือนเดิมวะ ก็น่าจะปกติเลยเนาะ น่าจะไม่มีการเปลี่ยนแปลงครับ ส่วน Lucky Spin ครับ ครั้งที่สี่ร้อยก็โอเค ยังเป็นแพ็คส้มอยู่ครับ อันนี้ก็ปกติครับ ได้ถังกลับมาเท่าเดิมเนาะ สี่สิบห้า ครับผม เหมือนเดิมเลย Super Lucky Spin นี้ผมแนะนำว่าสุ่มแค่หนึ่งร้อยก็ได้นะครับผม เพราะว่าการที่เราหมุนแค่ร้อยครั้งอ่ะ การที่เราหมุนแค่ร้อยครั้งอ่ะ เราจะได้แพ็คเขียวตรงสายมาตั้งสามอันเลยครับผม เป็นสายหัวใจหมัดแล้วก็ปีกสีฟ้า เราจะเอาไว้สะสมเผื่อตัวละครในอนาคตมันเข้าได้นะครับ เพราะว่าครั้งต่อไปอ่ะมันจะเพิ่มไปทีละเป็นร้อย หมุนอีกตั้งหนึ่งร้อยครั้งได้แค่แพ็คเขียวอันเดียวครับ ที่เป็นสายสีเขียว ผมก็มองว่ามันไม่คุ้มแล้ว ส่วนที่เป็นหัวกะโหลกสีม่วงกับสีเหลืองเนี่ย ลองแบบค่อยเปิดจากแพ็คส้มก็ได้นะครับผม เพราะว่ามันก็ไม่ได้แบบดีขนาดนั้นนะครับทุกคน ผมแนะนำว่าสุ่มทีละหนึ่งร้อยครั้งจะดีกว่า หรือว่าใครมีเยอะแล้วก็จัดไปหมดเลยก็ได้นะ แต่ส่วนตัวผมผมเล่นสัปดาห์ละหนึ่งร้อยครั้งนะครับ ที่มันมีนะ ก็ประมาณนี้นะครับทุกคน เฮ้ย อันนี้ช็อป rank S มาใหม่ครับ จะเป็นเหรียญเนี้ยเอาไว้อัพตัวละครระดับ S นะครับ อ่า อาจจะมองไม่เห็นภาพ หลายคนที่เล่นมานานก็อาจจะมีเยอะแล้ว เพราะว่าตัวละครระดับ S เราก็ไม่ค่อยได้ใช้กันนะครับ เฮ้ย ตัวละครระดับ S ตัวไหนผมมีเวลเกินปะเนี่ย เรียบร้อยไม่มีครับ ไม่เป็นไรเดี๋ยวผมอัพให้ทุกคนดู ต้องเป็นหนึ่งร้อยสี่สิบครับ แล้วก็ปลดล็อกตรงนี้เนี่ย มันจะเอาไว้ใช้อัพตรงนี้ครับผมนี่ เป็นแบบสังเกตว่า มันจะเอาไว้ใช้อัพตรงนี้เลยนะครับผม นี่ใช้เป็น S แต่ว่าถ้าเป็นตัวละคร เอส เอส อ่ะ มันก็จะใช้เป็นอันสีแดงที่เป็น เอส เอส นะครับผม ยังไงก็พยายามหากันไว้เยอะๆนะครับผม มีให้แลกด้วย ใครที่ไม่ได้ปั้นตัวระดับ S แล้วก็สามารถแลกได้ เพราะว่าถ้าเป็นตัวละครระดับ เอส เอส นะครับทุกคน นี่ถ้าเป็น เอส เอส เมื่อไหร่ก็มันก็จะเป็นนี่เป็นเหรียญสีแดงที่เป็น เอส เอส นี้นะครับผมก็สามารถที่จะตามหาเอาไว้อัพแต้ม skill ตรงนี้กันได้นะครับ เพราะว่ามันก็สำคัญนั่นเองเนาะ ในช็อป Black S จะมีอะไรน่าสนใจหรือเปล่าเอ่ย เรามาดูกันครับผม เฮ้ยสองร้อย สองร้อย เฮ้ย อันเนี้ยทีละยี่สิบเองได้ตัวหกดาวนี่ผมว่าคุ้มอยู่นะทุกคน ใครที่ อ้าว เฮ้ย มันให้เป็นเลเวลหนึ่งร้อยสี่สิบเลยเหรอ ผมขอลองสักอันนี้มันให้เป็นเลเวลหนึ่งร้อยสี่สิบจริงหรือเปล่า มันให้เป็นเลเวลหนึ่งร้อยสี่สิบเลยว่ะ ปกติหุ่นทหารอ่ะ มันจะเป็นเวลหนึ่งนะ ผมไม่แน่ใจว่ามันจะย่อยได้หรือเปล่านะครับทุกคน ย่อยไม่ได้เหมือนเดิมครับ แต่ว่ามันเป็นเลเวลหนึ่งร้อยสี่สิบอะครับผม ใช่หรือเปล่า เป็นเลเวลหนึ่งเหมือนเดิมอ๋อผมถึงว่าดิ ถ้าเป็นเลเวลเกินหนึ่งผมคาดว่าน่าจะย่อยได้นะ เพราะว่าหุ่นทหารอ่ะมันอัพเวลไม่ได้นะครับผม มันเลยเอาไปย่อยไม่ได้ แต่ว่าเมื่อกี้เรากดดูทำไมมันเป็นเลเวลหนึ่งร้อยสี่สิบอะครับ เมื่อกี้ผมกดดูเนี่ยมันเป็นเลเวลหนึ่งร้อยสี่สิบให้เราเลยนะ อะไรครับเนี่ย อันนี้ก็เป็นสองร้อยห้าสิบอ๋อ หรือมันทำมาอย่างนี้เฉยๆวะ ก็โอเคครับ ไม่เป็นไรช่างมันก็มันก็เป็นเวลหนึ่งเหมือนเดิม ก็แลกเป็นตัวหกดาวก็ได้ เพราะว่าเหรียญระดับ S นี้เราก็น่าจะไม่ค่อยได้ใช้กันแล้วนะครับทุกคน ไม่ว่าจะเป็นสายพิเศษหรือสายปกตินี่แลกไปเลยนะครับผม จัดไป จัดมันให้หนักๆผมมี สองพันห้าร้อย เลย shop diamond ครับ แหมไม่มีอะไรจะแนะนำทุกคนเหมือนเดิมนอกจากเหรียญนี้ครับทุกคน สัปดาห์ละห้าสิบครั้งเนี่ยสี่ร้อยเหรียญต้องซื้อเหมือนเดิมครับ คือพลาดไม่ได้เลยครับผม ของดีจริงๆ ดีที่สุดในร้านค้านี้ก็ว่าได้นะครับทุกคน แหมไม่ควรที่จะพลาดจริงๆครับ ส่วนกล่องอะไรมากมายก่ายกล่องนี้ก็บอกได้เลยว่าไม่คุ้มขอผ่านไปเลยนะครับ เพราะว่าทุกสัปดาห์เคยเปิดให้ทุกคนอยู่แล้ว ส่วน สิบ กล่อง สองพัน อันนี้ก็น่าลุ้นหน่อยครับ เพราะว่ามันเฉลี่ยแค่กล่องละสองร้อย เราได้ทั้งเพชรคืนแล้วก็มีโอกาสได้อันนี้คืนด้วยนะครับผม ก็จัดไปครับ แต่ไม่รู้ว่ามันจะซื้อได้กี่กล่องนะ แต่ผมขอค้างไว้ก่อน เพราะว่าเสียดายเพชรนะครับทุกคน เฮ้ย shop pirate กลับมาอีกแล้วครับ แต่ว่าไม่มีอะไรน่าสนใจเลยในราคาที่แพงเกิน เดี๋ยวเราเก็บไว้ก็ได้ครับ เดี๋ยวมันจะวนมาเรื่อยๆเนี่ย หรือใครช่องตัวละครไม่พอก็จัดกระเป๋าชอปเปอร์มาครับ นี่ ที่เปิด quest มารินฟอร์ดครับ special quest ก็จัดมาได้ครับ อันนี้กดหนึ่งครั้งจะมีโอกาสออกภารกิจสี่ดาวขึ้นไปนะครับ อาจจะเป็นสี่ดาวห้าดาวหกดาว อ่ะแลกให้ดูอันนึง เฮ้ย เฮ้ย error แลกไม่ได้ครับ ผมว่าผมน่าต้องออกเข้าเกมใหม่นะครับทุกคน แล้วถ้าแลกอันอื่นได้ไหมล่ะ อ๋อไม่ได้สักอันก็น่าจะต้องออกเข้าเกมใหม่นะครับ shop ฮีโร่โซครับ อันนี้ก็เหมือนเดิมทุกคน จัดสิบดาวให้หมด และก็ข้างล่าง มันจะมีกล่องนี้ด้วยครับ กล่องนี้ก็คุ้มนะ จัดให้หมดเหมือนกันครับผม กล่องนี้ก็น่าจะได้ประมาณ สิบถึงยี่สิบ ครั้งนี่แหละ ก็จัดไปครับ จัดไอ้นี้หมดแล้วค่อยมาแลกเป็นสิบดาว สิบดาวต้องเก็บให้หมดด้วยนะครับผม ได้เก้าตัว ได้อย่างละสามนะครับผม ก็อันนี้ผมไม่ได้แลกแต้มฮีโร่โซมาก็ต้องขออภัยด้วยนะครับผม การรับแต้มฮีโร่โซก็ไม่ยากครับ แหมมันเด้งผมอ่อนจริงครับ เดี๋ยวผมขอเข้าใหม่ก่อน อ่า เข้ามาใหม่แล้วครับทุกคน การที่รับแต้มฮีโร่โซเนาะ ก็กดตรงรูปโมเรียเมื่อกี้ แล้วก็ย่อยเลยครับผม ถ้าเป็นห้าดาว แล้วก็จะได้เยอะหน่อยนะครับผม นี่ ตัวละสองร้อยห้าสิบ ถ้าเป็นห้าดาวนะ เฮ้ย มันเพิ่มแล้วทำไมได้เจ็ดร้อยแปดสิบวะเนี่ย แล้วเท่าไหร่ สองร้อยหกสิบนี่ว่า อ๋อ ผมน่าจะจำผิดเองแหละครับ ก็ได้ตัวละสองร้อยหกสิบนะครับ สำหรับห้าดาวเนาะ ก็ย่อยเอาไปแลกได้นะครับ เมื่อกี้ ตอนเนี้ยไอตัวของ Shop Pirate ผมว่าน่าจะซื้อได้แล้วแหละ อ่าซื้อได้แล้วครับ เมื่อกี้เกมมันค้างน่าจะค้างมาดีผมบอกก็เราตกกดมาตรงแกนไลน์ครับ แล้วก็ตรงภารกิจ การที่พวกเราจะกดตรงไอตัวของไอสี สีน้ำเงินแล้วกันจดหมายสีน้ำเงินนี้ที่ผมซื้อมานะมันจะเป็น special พิเศษนะครับผมอ่าผมกดปุ๊บเนี่ยมันจะสุ่มสี่ดาวขึ้นไปนะครับผมอันนี้สี่ดาวออก ซูเปอร์เมปั๊บนี่ห้าดาวออกมานะครับผมทำให้เรามาหาเพชรในนี้ได้นะครับผมซื้อมาเยอะๆแล้วก็มาแบบห้าดาวได้เพชรเฉลี่ยทีละหนึ่งร้อยสี่ดาวก็จะได้เพชรเฉลี่ยทีละสี่สิบอย่างนี้นะครับผมนี่ทำให้เราหาเพชรได้นั่นเองนะครับทุกคนก็เป็นอีกหนึ่งอย่างที่แบบ สมควรที่จะแลกมาสำหรับไอ shop ของ Pirate นี้นะเพราะว่าถ้าเราไปแลกกันอื่นอ่ะผมบอกได้เลยว่าแทบจะไม่มีอะไรที่น่าสนใจแล้วนะครับทุกคนเนี่ยมันแพงเกินราคาที่เราจะไปแบบซื้อมันไงก็ยังไงก็แนะนำเป็นอันนี้ละกัน Special Quest ผมไม่แน่ใจว่าได้กี่ชิ้นนะมันมีคำว่า Limited น่าจะมีขีดจำกัดอยู่ครับ นี่มาอีกแล้วครับผม Shop Water อันนี้อันนี้อันนี้อ๋อมีตัวละครด้วยครับทุกคนใครที่ขาดคูมะกี่ตัวก็จัดไปได้เลยครับ ห้าพัน แต้มก็ถือว่าไม่เลวร้ายเนาะแล้วก็ใครหกดาวไม่เยอะต้องมาแลกหีบนี้ครับผมหีบสิบดาวก็อันนี้เลยนะมีแนะนำแค่นี้ครับอันอื่นไม่คุ้มไม่อยากแนะนำนะครับทุกคนไม่ต้องไปโฟกัสและก็ตั๋ว arena ด้วยครับที่ยังดีอยู่ใครที่ยังขาดก็จัดตั๋ว arena ได้ครับอันนี้จะเป็นการเติมเงินเนาะ ก็ไม่มีอะไรมากครับทำภารกิจรายวันได้วันละห้าสิบหรือว่าถ้าเราเติมเงินครบตามจำนวนก็จะได้ของรางวัลพวกนี้ไปเลย ส่วนอันนี้จะเป็นกิจกรรมสะสมตัวละครครับเรามีแต่ละสายครบก็จะได้มานะครับผมสายละสี่ตัวถ้ามีครบก็จะได้นี่เลยแพ็คเขียวแพ็คส้มแล้วก็ ไอตัวนี้ สองพัน ครับ One Piece Holiday ครับเฮ้ยอันนี้ผมขอรับรางวัล login ก่อน กับของที่ใช้ด้วยเพื่อที่จะไปปลดล็อก One Piece One Piece Holiday ให้ทุกคนดูครับผมว่ามันใช้เท่าไหร่เฮ้ยไม่มีสักอันเลยเหรอ อีหยังวา ขอจัดไอ้นี่หนะครับคุ้มปะเนี่ยหัวละสองร้อยอ่ะสามอันไป ร้อยแต้มครับเพื่อที่เราจะมา unlock นะครับปลดหัวครับเลลี่ใช้ห้าสิบ อาวุธเทพใช้หนึ่งร้อยครับอาวุธของแรใช้ห้าร้อยครับทุกคนหอยอันนี้ก็อย่างว่าครับมีแค่สองชิ้นที่ผมอยากแนะนำก็คือการ stun กับการเป็นหินเพราะว่าในตอนนี้ตัวละครที่โดดเด่นมันจะมีแค่ทำให้เป็นหินแล้วก็ stun ครับผม stun นี้โดดๆเด่นๆก็คือ The Flamingo ที่คนเล่นเยอะแทบจะมีทุกทีมครับส่วนกลายเป็นหินก็แทบจะมีทุกทีมเหมือนกันไม่ว่าจะเป็น Silver Lily คารีน่านะครับผมที่จะมีสถานะกลายเป็นหินนะครับสองชิ้นนี้จะต้านทานได้ ใบนำจับครับผมตอนนี้ก็คุมะหนึ่งแถมหนึ่งเรียบร้อยครับยังไงก็ลองเสี่ยงโชคดูครับกิจกรรมก็น่าสุ่มอยู่นะครับผม Lucky Point นี้ก็เหมือนเดิมข้ามเลยเนาะได้รับจากการสุ่มถังสุ่มแก้วแล้วก็หมุนวงล้อครับ การเติมเงินวันละ ยี่สิบเก้า บาท ก็จะได้หีบเขียวกลับมาด้วยเดี๋ยวผมจะพาทุกคนมาเปิดหีบเขียวเมื่อกี้ผม login ได้มาหนึ่งหีบครับทุกคนแม่หนึ่งหีบแล้วก็จะเปิดครับนี่ดูขอข้างในมาสุ่มหน่อยคาดว่าน่าจะเป็นหนึ่งร้อยเพชรหรือแต้มแรกสองวะเนี่ยป้าบหนึ่งร้อยเพชรครับไม่มีผิดพลาดไม่มีเพี้ยนไปมากกว่านี้แล้วนะครับผมก็โอเคเลยก็เป็นประมาณนี้นะครับผมสำหรับกิจกรรมใหม่เราสัปดาห์นี้รวมๆให้ถือว่าดีไหมผมมองว่าดีอยู่นะแต่วงเล็บให้นิดนึงไม่ต้องใช้เพชรนะครับเก็บเพชรไว้เลยเราซื้อแค่ที่หมุนพอและก็ไปสุ่มถังปกติเลยครับผมใครมีถังมีเท่าไหร่ก็สุ่มไปขั้นต่ำสักสามร้อยถังก็ได้เพื่อที่จะเราจะได้ของมาเล่นกิจกรรม Happy Day กลับไปครับดีไม่ดีเราหมุนถังหรือเล่นอย่างอื่นก็จะได้ถังกลับมาเยอะพอประมาณอยู่นะครับผมเดี๋ยวผมจะลองไปเล่นแล้วก็สรุปให้ทุกคนดูอีกทีหนึ่งแล้วกันเนาะสำหรับคลิปนี้ใครที่ดูแล้วชอบใจครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับคลิปหน้าจะเป็นอะไรก็อย่าลืมกดกระดิ่งการแจ้งเตือนไว้จะได้ไม่พลาดเวลาที่ผมลงคลิปหรือมีข้อมูลการอัปเดตข่าวสารต่างๆจะได้ไม่พลาดเนาะสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอจบไว้เพียงเท่านี้แล้วนะครับผมสวัสดีครับ